พ่อใหญ่มาร์คได้มีการอัปเดตหรือว่าเปลี่ยนแปลงกฎการสร้างรายได้ใหม่ 6 ข้อ ซึ่งมีผลต่อครีเอเตอร์ตั้งแต่วันที่ 31 สิงหาคมที่ผ่านมานี้เองนะครับ หลายคนอาจจะรู้แล้ว แต่ใครที่ยังไม่รู้ 6 ข้อวันนี้ ผมจะมาบอกแล้วก็มาฟังว่ามันจะมีผลแล้วก็ส่งผลกระทบอย่างไรต่อครีเอเตอร์ ข้อที่ 1 ปึ๊บ ผู้ติดตาม 10,000 เหลือ 5,000 จากปกติคุณต้องมีผู้ติดตาม 10,000 จังที่สามารถสร้างรายได้ได้ ตอนนี้ลดเหลือ 5,000 อาจสิมีบางประเทศที่เขาจำกัดว่าประเทศนั้นประเทศนี้ต้องมีผู้ติดตามเท่านั้น ต้องมีผู้ติดตามเท่านี้เนาะ อันนี้คือกฎทั่วโลกนะครับ ส่วนประเทศไทยขั้นต่ำเท่าไหร่ 500 บ่ ประมาณ 500 เนาะ ก็ดีอยู่ ข้อที่ 2 ผู้ตรวจสอบข้อเท็จจริงหายไป ผู้ตรวจสอบเครื่องมือนี้นะ ทำหน้าที่ในการลบโพสต์ ลบเนื้อหาของเราเนี่ยอัตโนมัติ โดยที่เฮาบ่ฮู้ว่าคลิปเฮาหายไปไส ต่อไปนี้เครื่องมือนี้จะไม่มีอีกแล้วนะครับนะ ถ้าคุณทำอะไรผิดคุณก็จะรู้ทันที จะไม่มีการลบเนื้อหาของคุณแบบมั่วๆ อีกนะ ข้อที่ 3 ที่มีการเปลี่ยนแปลงนั่นก็คือคำพูด วลีหรือว่าคำพูดของเราเนี่ย พูดอย่างโน้นมันผิด พูดอย่างนี้มันผิด ต่อไปจะไม่มีการเข้มงวดอีกแล้วนะครับนะ เพื่อให้ครีเอเตอร์เนี่ยได้แสดงออก ได้เว้าออกแบบชัดเจน บ่ต้องอ้อมค้อม ว่าหยังก็ว่าบัดท่านี่นะ จะไม่มีการเข้มงวดเหมือนเดิม ส่วนข้อที่ 4 อนุญาตให้ใช้หัวข้อในการทำคอนเทนต์เพิ่มขึ้น 2 หัวข้อ นั่นก็คือสามารถพูดเรื่องเกี่ยวกับการเมืองได้ แล้วก็ศาสนา แต่ก่อนไม่ให้พูด ทุกวันนี้สองหัวข้อนี้พูดได้เลยนะครับ การเมืองได้ ไม่ผิดแล้วนะครับ ข้อต่อไปข้อที่ 5 ข้อที่ 5 นี้ก็คือ เนื้อหาเก่าน่ะ ที่เคยถูกระบบแจ้งเตือนว่าไม่สามารถสร้างรายได้ได้ หรือว่าผิดต่อกฎโน้นกฎนี้ จะสามารถกลับมาสร้างรายได้ได้เหมือนเดิมปกติ ถ้าใครยังไม่ลบนะ ส่วนใครที่ลบไปแล้ว ก็ ก็มันแล้วไปนะครับ เนื้อหาเก่าที่ผิดจะกลับมาถูกครับนะ คือตอนนี้ โอ้ยค่อนข้างจะดีนะครับ ข้อที่ 6 ข้อสุดท้าย อันนี้ก็คือถ้าพูดแบบให้เข้าใจง่ายๆ นั่นก็คือจะมีการส่งเครื่องมือการสร้างรายได้ให้ครีเอเตอร์เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ บ่อยๆ เยอะๆ มากมายนะครับ โอเคนะ ส่วนข้อสุดท้ายนี่มันสำคัญ ผมขอเสริมแล้วกัน ถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จเนี่ย คุณจะต้องห้ามขาดสิ่งนี้อันดับหนึ่งเลย นั่นก็คืออินเทอร์เน็ต อินเทอร์เน็ต หรือไม่ก็ Wi-Fi อะไรประมาณนี้ ถ้าบ่มีทั้งสอง Wi-Fi อินเทอร์เน็ต ก็บอกให้หมู่แชร์ฮอตสปอตหน่อย โอ้ย สบายแล้ว โอเคนะครับนะเพื่อนนะ โอเคนะ หวังว่าคงจะเข้าใจกฎนะครับ มีการเปลี่ยนแปลง สรุปแล้วมันก็มีผลดีต่อเรานะ ไปเด้อ มื้อนี้ อ๋อ สิไปแล้วนะครับนะ ผู้ใดว่างกะ โอ้ย สิออกเมือนาแล้ว สิออกเมือนาแล้ว ผู้ใดว่างกะมาเกี่ยวข้าวซอยแหน่ มื้อนี้เกี่ยวข้าว เข้าใจบ่ โอเค อะละชอ อะละชะ เว้าแล้วก็ไป ฟัง